สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำเส้นสลิ่มสวยๆนะคะ พร้อมกับน้ำกะทิหอมๆ ที่เห็นเส้นยาวๆนี้เป็นเทคนิคการกวนแล้วก็การบีบ ในหนึ่งกระทะนี้เราสามารถที่จะ ทำได้หลายสีได้เลยนะคะ มาดูกันว่าทำอย่างไร แล้วช่วงท้ายครูแดงจะสอนการทำ น้ำกะทิที่ง่ายๆแล้วก็ หอมนะคะ ต้นทุนนิดหน่อย เรามาดูกัน ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องหากระทะที่ กวนง่ายๆนะคะ ใส่น้ำไป 600 กรัม และแป้งถั่วเขียว 100 กรัม อันนี้เป็นสัดส่วนที่พอดีนะคะ จะเป็นสัดส่วนที่กวนง่ายๆ แค่ 2-3 นาที ก็เสร็จ ขั้นตอนแรกเราจะไม่เปิดไฟนะคะ เพียงแต่ว่าให้น้ำกับแป้งละลายผสมกันได้ดี กวนไปให้เขาไม่เป็นเม็ดนะคะ แต่ละลายง่ายอยู่นะคะ พอเสร็จแล้วก็เปิดไฟเลย เราจะเปิดไฟ กลางนะ จะใส่สีอะไรก็ใส่นะคะ กระทะแรกเนี่ยครูแดงใส่สีแดง ทำสีเดียวก่อน เราเปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ กวนไปแป๊บเดียว นะ แต่ว่ากวนห้ามหยุดมือ ข้างๆเนี่ยต้องเตรียมที่สำหรับกดแล้วก็เตรียมน้ำเย็นไว้เลยนะคะ ในหม้อข้างล่างเนี่ยจะต้องเป็นน้ำเย็น เพราะว่าส่วนของขนมร้อน ถ้าไปเจอน้ำเย็นแล้วเส้นเขาจะสวย ถ้าไปเจอน้ำร้อนก็ทำให้เส้นเขาแตก นี่เริ่มเป็นแล้วนะคะ ตอนนี้ห้ามหยุดมือเลย เปิดไฟอ่อนเลยนะคะ ปรับเป็นไฟอ่อนเลย นะคะเสร็จแล้วก็กวนให้สีที่แบบสีชมพูเนี่ยกลายเป็นใสๆ นี่เป็นลักษณะของแป้งถั่วเขียว เมื่อกวนแล้วเนี่ยเขาก็จะใส เดี๋ยวครูแดงมีเทคนิคการดูว่าได้หรือยังยังไงคะ ลองดูต่อไป ถ้าถึงขั้นตอนนี้แล้วอีกนิดเดียว ก็ได้แล้วนะคะ ถ้าทำงานคนเดียวต้องเตรียมอะไรให้ เรียบร้อย เพราะว่าเขาเย็นเร็ว ถ้าเย็นเร็วแล้วเขาก็จะ บีบไม่ออกนะคะ เนี่ยลองมายกพายดูซิ เห็นไหมคะเนี่ยเขาไม่ค่อยหล่นจากพายเนี่ย แบบนี้จะใช้ได้แล้วนะคะ อีกแป๊บนึง นะ ถ้ากวนให้มันขนาดนี้เขาจะเหนียว ถ้าเกิดกวนใสแล้วไหลลงที่พิมพ์เลยเนี่ยไหลลงเร็วๆเนี่ย เส้นเขาจะไม่เหนียว นี่เป็นน้ำแข็งที่ครูแดงทำไว้เองนะคะ ไปใส่ด้านล่างแล้วต้องเอาก้อนน้ำแข็งออกนะคะ พอเราทำได้แล้วเราก็เตรียมพิมพ์ ส่วนที่เราจะกดด้านล่างต้องเป็นที่แข็งแรงนะคะ เนี่ยนี่เป็นหม้อที่เป็นน้ำเย็น หม้อต้องทรงสูงนิดนึง เพื่อว่าจะให้มีช่องว่าง ในการที่เส้นลงไป เนี่ยกระทะทองก็จะติดแบบนี้ ถ้าใครมีพายางก็เอาพายางมา กวาดลงได้หมดเลยนะคะ อันนี้ครูแดงก็ทำ รีบร้อนนะคะ ก็ไม่ได้เตรียมพายางมา เดี๋ยวช่วงต่อไปจะทำให้ดูนะคะ ตอนนี้พอเราใส่แล้วรีบกดเลยนะคะ กดไปยาวเลยปื๊ดเลย เขาก็จะลงไปเลยเห็นไหมคะด้านล่าง จะเห็นมีสีออกชมพูลงไปแล้วนะคะ กดไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราข้อไม่ดีก็ต้องอาศัยผู้ชาย เมื่อมันมีปิ้นเนี่ยเราก็ขยับนิดนึง เนี่ย ครั้งหนึ่งก็จะกดสัก2ครั้งก็เกือบหมดนะคะ กดไปแรงๆ นี่เสร็จแล้วค่ะ เส้นสวยมากเลยนะคะ เส้นยาวแบบนี้ เหนียวนึบเลย นะคะ เรามาดูต่อไป อันนี้ครูแดงจะทำเป็น2สี คือสีขาวกับสีเขียว ให้ทำสีขาวก่อน เพราะว่าถ้าทำสีขาวก่อนเราไม่ต้องล้าง กระทะล้างอะไรเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่สีแดงมาเราต้องล้างให้เรียบร้อย เปลี่ยนน้ำเย็นด้วยนะคะ น้ำเย็นต้องเปลี่ยน เดี๋ยวสีจะปนกัน ใช้สัดส่วนเดิมมาเคี่ยว เห็นไหมแป๊บเดียวก็เป็นละ เริ่มเป็นใสๆ ตอนนี้ก็คือต้องเปลี่ยนเป็น ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะใส ไม่ยากนะคะ ใครชอบหรือใครที่ คิดจะขายซื้อเครื่องมือ แบบนี้นะคะ มีขายทั่วไป อันนี้ยังไม่ได้นะคะ ต้องใส่อีกนิดนึง แล้วก็ไม่ให้เขาหล่นจากพาย มากนะคะ เนี่ยนี่จนจะได้แล้ว พอได้แล้วเราก็แบ่งครึ่งหนึ่ง ปิดไฟเลยนะคะ เอามาใส่ใน ภาชนะของเราที่เราจะกด เป็นพิมพ์นะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ไปวางไว้บนเตาเหมือนเดิม ความร้อนที่เตาที่มีอยู่เนี่ยไม่เปิดไฟนะคะ เขาก็จะทำให้แป้งของเราที่เหลือเนี่ยยังคงร้อน ตอนนี้คือต้องรีบเลย รีบกดลงไปเลย นะ เพราะว่าเราทำในกระทะเดียวกัน เดี๋ยวต้องไปทำอีกสีหนึ่ง กดปื๊ดลงไปเขาก็จะลงแล้วนะคะ ไม่ยาก นี่เสร็จแล้วสีขาวสวยนะคะ เหมือนวุ้นเส้นแต่นุ่มกว่า เนี่ยเรามาดูทำอีกสีหนึ่ง วัสดุอะไรเราไม่ต้องล้างเลยนะคะ เพราะว่าเราทำเร็วๆ เติมสีเขียวลงไปแล้วเนี่ยเหมือนว่าเขาเย็นละ ในช่วงที่เราไปกดเราต้องเติมน้ำ ไฟยังใช้ไฟอ่อนนะคะ เติมน้ำไปสัก2ช้อนโต๊ะ นิดหนึ่ง เพื่อว่าให้แป้งข้างๆเนี่ย เขาลงมา แล้วก็เขาก็จะได้ เนียน เข้ากันนะคะ กวนไปเรื่อยๆ เนี่ยพอแล้วค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่พิมพ์กด ทำงานคนเดียวได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องกวนทีละน้อย กวนทีละขีดแบบนี้ก็ ถ้าเกิดเราทำ3สีถ้าเราทำขายก็กวนทีละขีด ทำทีละสีก็จะสะดวก ถ้าทำทานก็กระทะหนึ่งก็3สีได้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวครูแดงจะใช้ พายางกวาดนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยพายางก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้ เขาก็จะอ่อนสามารถที่จะกวาด เห็นไหมคะติดกระทะเยอะเลย กวาดเข้ามาได้หมดเลย แต่ต้องรีบนะคะ เพราะว่า แป้งเขาจะแข็ง เสร็จแล้วเราก็จะกด ขยับมาให้ถนัดนะคะ ด้านล่างยังเป็นน้ำเย็นจัดเหมือนเดิม จะทำให้เส้นเขารัดตัว เส้นเขาก็จะเหนียวแล้วก็ ไม่หลุดนะคะ นี่เสร็จแล้วสีเขียวก็สวย แล้วก็ออกมาพักไว้พร้อมจำหน่ายนะคะ นี่เรามาดูทำกะทิกัน สมัยก่อนเขาใช้น้ำลอยดอกมะลิ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีกะทิที่เขาขาย เขาอบควันเทียนมาเรียบร้อยหอมเลยนะคะ แต่ใช้มากไม่ได้แพง เราก็ต้องเอามาผสมกับกะทิของเราครึ่งต่อครึ่งนะคะ ใครทำมากก็ใส่ไป กะทิสดของเรา 250 ml แล้วก็ กะทิกล่องหอมๆ 250 ใส่น้ำตาลไป 250 กรัม นี่เป็นสัดส่วนที่อร่อยเลยนะคะ แต่ใครอยากจะหวานอีกสักนิดนึง ก็เติมได้นะคะ ถ้าน้อยกว่านี้ไม่หวานแล้ว ต้องใช้สัดส่วนนี้เป็นเริ่มต้น กวนไปให้น้ำตาลละลาย พอเสร็จปุ๊บละลายดีปุ๊บเปิดไฟ เราจะเปิดไฟแป๊บเดียวไม่ให้ถึงกระเดือด ถ้าเดือดแล้วสีกะทิเราจะไม่สวย จะไม่ขาวนะคะ นี่เป็นเทคนิค เดือดแค่ตรงริม หม้อแค่นั้นนิดๆ เท่านั้นเองปิดไฟเลย เสร็จแล้วค่ะ สีสวยนะคะ ประกอบกับกะทิหอมๆ ใส่น้ำแข็งนิดๆ เราเรียกว่าสลิมนะคะ เป็นขนมหวานที่ หลายๆคนหลงไหลเนาะ ลองทำกัน ฝากติดตามครัวติดโบ by ครูแดงด้วยนะคะ ยังมีขนมโบราณ ยังมี พืชผักที่ปลูกในครัวเรือนที่น่าสนใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบ by ครูแดง สวัสดีค่ะ